สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมบูรณาการ จัดโครงการอบรม การใช้งานระบบตามสอบ สินค้าเกษตรบนระบบคลาวด์ QR Trace on Cloud วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมโคโค่วิว จังหวัดสมุทรสงคราม นายสมฤทธิ์ วงษ์สวัสดิ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้นางถนอมจิตบุตราช รองประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามคนที่สอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงคราม นำเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรจำนวน สามสิบ คน ร่วมบูรณาการจัดโครงการอบรมการใช้งานระบบตามสอบสินค้า เกษตรบนระบบคลาวด์ QR Trace on Cloud โดยมีนางสาวเบญจมาศ สืบเนียม ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ มกอช เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมการใช้งานระบบตามสอบสินค้าเกษตรบนระบบคลาวด์ QR Trace on Cloud และเว็บไซต์สินค้าเกษตร มาตรฐานออนไลน์ DigiFarm โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้งานระบบตามสอบสินค้าเกษตรบนระบบคลาวด์ QR Trace on Cloud สำหรับผู้ประกอบการหรือเกษตรกรขนาดกลางและขนาดเล็ก และเพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเว็บไซต์สินค้าเกษตรมาตรฐาน ออนไลน์ DigiFarm ต่อไป
ครับ สวัสดีครับ นายธรรมรัตน์เจริญวัฒนะครับชื่อเล่นชื่อฟิล์มนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน ผู้เข้าร่วมอบรม ในครั้งนี้นะครับ ส่วนการที่ได้มาอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็ได้ประโยชน์หลากหลายด้านเลยนะครับ ทั้งตัวของผมเองนะครับ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็รวมถึง ประชาชนที่เป็นลูกค้ากลุ่มลูกค้าด้วยนะครับ การตรวจสอบสินค้านะครับ หรือการสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อให้ทางกลุ่มลูกค้านะครับ ได้ มีโอกาสได้ สแกนผ่านตัว คิว อาร์ Code ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ รู้ถึง การผลิตของเรานะครับว่าเรามีขั้นตอนการผลิตยังไงนะครับ แล้วก็ทำให้เรา นะเป็นการยกระดับคุณคุณภาพของ ผลผลิตนะครับ แล้วก็เป็นการที่ทำให้ลูกค้านะครับ เกิดความไว้วางใจนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในสินค้าของเรายิ่งขึ้น